หลวงพี่คะเรื่องขนมอาลัว ค่ะแล้วก็การที่มีสสออกมาพูดถึงหลวงพี่เนี่ย
คือจริงๆอาตมาไม่ได้รู้จักท่านเป็นการส่วนตัวอะไรนะแต่ว่าโอเคล่ะท่านจะสะท้อน ความกังวลความเป็นห่วงอะไรเขาก็ ท่านก็มีสิทธิ์สะท้อนได้ในฐานะคนพุทธคนหนึ่งนะที่ท่านบอกว่าท่านสะเทือนใจว่าเอ๊ะทำไมอาตมาเนี่ยไปสนับสนุนไปส่งเสริมให้คนทำอย่างนี้ เอาละเขียนมาอย่างนี้ก็ดีไม่ว่าการสะเทือนใจอาตมาก็เลย มีเรื่องที่อยากพูดอยู่พอดีก็เลยเขียนบทความหนึ่ง เป็นการ ถกธรรม กับท่านพิสิทธิ์นั่นแหละบอกว่าสะเทือนใจได้แต่ว่าช่วยสะเทือนใจไปให้มันไกลกว่านี้หน่อยว่าโอเคละอะจะเห็นว่ากรณีขนมไม่เหมาะสม แล้วก็กรณีอื่นๆซึ่งมันมีอยู่ เดือดดาลมากต้องพูดว่าไงอะมันมีอยู่เกลื่อนกลาดมาก ในสังคมพุทธบ้านเราเนี่ยกับกรณีที่มันควรจะสะเทือนใจกันแต่ไม่มีใครออกมาสะเทือนใจเลย อย่างกรณีแบบพระเครื่องนี้เองก็ตามเนี่ยเราก็เห็นอยู่ว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยปลุกเสกกันเกลื่อนเลย แล้วก็อวดอ้างสรรพคุณ
อ่า
อาตมาก็ตั้งคำถามว่าการที่คุณเอาพระพุทธเจ้าไปเป็นของที่คุณอ้างว่าเป็นวัตถุมงคลแต่อวดอ้างพุทธคุณมีเสน่ห์มีเมตตามหานิยมบางรุ่นตั้งชื่อรุ่นโคตรมหารวย โคตรรวย โคตรเศรษฐี ตั้งกันเอาพระพุทธเจ้าในฐานะที่เป็นวัตถุที่มันส่งเสริมความงมงาย กับพระพุทธเจ้าที่ผู้หญิงคนหนึ่งเอามาทำเป็นขนมเนี่ย อะไรที่มันสร้างความเสื่อมเสียหรือมันเป็นบ่อนทำลายกัดกร่อนพระพุทธศาสนามากกว่ากัน ไอ้เคสอื่นๆเลยแต่มาภาพพูดชัดเจนเลยเอ่ยชื่อเลยกรณีไอ้ไข่ไอ้ส้มฉุน ที่มันอยู่ในวัดเนี่ยแล้วคนไปจุดประทัดกันเอาของไปเซ่นกัน ไม่เห็นมีใครบอกว่าสะเทือนใจเลยรู้สึกสะเทือนใจเลย พระพิฆเนศองค์ใหญ่กว่าหลังคาโบสถ์อีกวัดหนึ่งสองสามวัดเลยไม่ได้วัดเดียวอะ แล้วทุกวันนี้พยายามจะเลียนแบบอีกหลายวัดด้วยเพราะว่ามันเรียกเงินได้เยอะ แต่คนอยากไหว้พิฆเนศไม่อยากไหว้พระพุทธเจ้าเพราะว่าพิฆเนศมันเป็นเทพแห่งความประทานพร ชาวบ้านเขาไหว้กันแต่มาไม่มีปัญหาเลยแต่นี่เอามาสร้างไว้ในวัด ใหญ่กว่าพระพุทธเจ้าใหญ่กว่าหลังคาโบสถ์อีกไม่เห็นมีใครออกมาสะเทือนใจเลย อาตมาก็เลยกระตุกตั้งคำถามว่าเอาละคุณสะเทือนใจสะเทือนใจได้ออกมาแสดงความเห็นออกมาปกป้องศาสนาเนี่ยอาตมารู้สึกดีใจด้วยซ้ำว่าอยากช่วยกันออกมาปกป้องศาสนาแต่กับเคสที่มันใหญ่กว่านี้เนี่ยช่วยสะเทือนใจกันบ้างจัดการกันบ้างโดยเฉพาะองค์กรทางศาสนา ไอ้ร้านขนมร้านเดียว ยกพวกไปเหมือนกับเป็นอาชญากรข้ามชาติเลย
ค่ะ
ไก่ที่วัดที่มันทำเรื่องทางไสยศาสตร์หลอกลวงชาวบ้านไม่เห็นมันยกไปเลย ไอ้แค่กรณีพระศรีอริยเมตไตรเนี่ย อาตมาบอกให้ลงไปดูหน่อยเนี่ยอ้างตัวว่าเป็นพระพุทธเจ้าเป็นแม่พระพุทธเจ้า สำนักงานพุทธบอกว่าไงรู้ไหม ไม่อยู่ในอำนาจไม่มีอำนาจ ไอ้ทีอย่างนี้ยกพวกไปยังกับเขาขายยาเสพติด
อืม
นี่มันสะท้อนอะไรมันสะท้อนความไม่มีมาตรฐานเลยในสังคมไทยเนี่ย
เพราะที่จริงอ่ะถ้าเป็นอันนี้พูดถึงศาสนาก่อนนะคะถ้าว่าเป็นเรื่องขนมเนี่ยอย่าว่าแต่ประเทศเราเลยญี่ปุ่นนี่คือทำเกินกากมาก
เขาทำอย่างนี้เลย ถ้าเป็นเรื่องอื่นตมาจะพูดอีกอย่างนะหมายถึงว่าถ้าเขาเอาไปทำเป็นอะไรที่มันไม่เหมาะสมจริงๆ
ค่ะ
เช่นเอาไปทำเป็นรองเท้า
อ่า
เอาไปทำเป็นผ้าเช็ดเท้าหรืออะไรที่มันเป็นลักษณะของการต้องการดูถูกเหยียดหยามจริงๆแต่มาไม่ว่าเลยนี่ทำเป็นขนม จะมาอยากฝากคำถามว่าคนพุทธมันกินอะไรที่เป็นของศักดิ์สิทธิ์ได้ทุกอย่างเลย มันกินน้ำมนต์ ครั้งหนึ่งเคยมีคนกินทุเรียนปลุกเสกด้วย มันยังกินได้เลยเพราะเชื่อว่ามันเป็นของกินเข้าไปแล้วมันจะศักดิ์สิทธิ์มันจะขลังแล้วมันจะกินพระเครื่องบ้างเป็นไงไปอ้าวแต่อยากถาม มันจะเป็นยังไง
ค่ะ
กินอะไรอย่างอื่นของขลังเยอะแยะเลยเคยเห็นไหมเวลาเขาทำน้ำมนต์เนี่ยเอาพระพุทธรูปไปแช่น้ำ
ค่ะ
ไม่เห็นสงสารว่าหลวงพ่อจะหายใจไม่ออกเลย เอาพระพุทธรูปเอาของขลังไปแช่น้ำมนต์กันแล้วทำให้มันเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็กินอ้างว่าเนี่ยเดี๋ยวรักษาโรคได้ดื่มแล้วไม่มีโรคมีภัยสิริมงคล อย่างเดียวกันไหมอย่างเดียวกันเลย
ค่ะ แต่นี้ทำมา
ขนมนี่มันเป็นของสำหรับมันเป็นสัญลักษณ์ของการดูหมิ่นขนาดนั้นเหรอทำไมจะมาขอถามหน่อย
อืม ค่ะ เพราะว่าไม่ใช่แค่เจ้านี้อย่างที่บอกว่าต่างประเทศคือเขาไม่ได้เคร่งกันเรื่องนี้มากเขามองเรื่องอารมณ์
ที่ญี่ปุ่น
ค่ะ
พระใหญ่แต่มาว่าคนพูดหลายคนเคยไปสักการะแน่นอน
ค่ะ
เนี่ยพระใหญ่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาขายข้างหน้าเลย แล้วถามว่าคนที่เขาไปไหว้พระใหญ่เนี่ยเขาแยกแยะไม่ออกเหรือว่าอันไหนของสำหรับการเคารพบูชาอันไหนของสำหรับที่เขาทำเป็นของที่ระลึกเป็นขนม มันแยกแยะได้แล้วน่าเห็นใจโยมนี่มากเลย ที่เขาทำขนมอะไรนะ
อาลัว
อาลัวเนี่ยคือแกไม่ได้เป็นเจ้าแรกด้วย ก่อนหน้านี้มันมีสายมูทำขนมเค้กแบบนี้มาแล้ว
อืม
แต่มันไม่เป็นข่าวเท่านั้นเอง
ค่ะ
แต่เพราะว่าปรากฏว่าอันเนี้ยเป็นข่าว
ค่ะ
ก็เลยสำนักงานพุทธก็ไปลงแต่มาว่า ทำอย่างนี้ไม่ถูกไปใช้อำนาจ
อืม
คือคุณอาจจะแสดงความเห็นได้เหมาะสมไม่เหมาะสม ทำแบบอริยะ แสดงความเห็นมาเลยจะประนามแต่ว่าอะไรกันแต่มาไม่มีปัญหาแต่อย่าใช้อำนาจเข้าไปรังแกเขา มีกอรมนฝ่ายปกครอง ทำเหมือนเขาขายยาเสพติด
อืม
ที่เก่งกันอย่างเงี้ย ตมาจึงพูดว่าทำไมตมาถึงต้องอยู่ข้างเขาอุดหนุนเขาก็เขาเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียว
อืม
และตมารู้ไว้ล่วงหน้าแล้วว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีหน่วยงานเข้าไปจัดการเขาแบบเนี้ย
แล้วจะเอาความเห็ เขาในฐานะในฐาน
มันไม่มีความผิดอะไรเลยอย่างคนไปอ้างเรื่องว่า อะไรอ่ะ ลบหลู่ดูหมิ่นวัตถุเป็นที่สักการะอะไรสักอย่างมันมีมาตราหนึ่งแต่มันไม่ใช่เลย เขาไม่ได้เข้าไปทำลาย วัตถุทำลายเครื่องเคารพของคุณ แล้วไอ้ พระที่เขาเอามาขายเขาไม่ได้บอกว่าของหลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้นี่ เขาไม่ได้อ้างชื่อไม่ได้อ้างวัด แล้วสร้างความเสื่อมเสียให้ใครทุกวันนี้มันก็ปั๊มขายกันมั่วซั่วไปหมด คนหลับตาเดินเหรอไม่เคยไปท่าพระจันทร์ไหม มันขายเป็นตะกร้าเลยริมฟุตบาทเลยสำนักงานพุทธไม่เห็นลงเลยช่วยไปลงท่าพระจันทร์ให้ดูหน่อยไปจับหน่อยมันขายพระเก๊พระปลอมกันเกลื่อนไปหมดเลยไปวัดลาดนดาก็ได้
ค่ะ
ตอนนี้คนแบบนี้ไม่คนไม่เห็นมีความรู้สึกว่าเป็นเรื่องเสียหายกับศาสนาเลย
อืมอันนั้นวางกับพื้นด้วยซ้ำ
ตมามองว่าถ้าถามตมาในสองเคสกรณีนะอย่างแรกเป็นความเสียหายมากกว่าเพราะมันเอาพระพุทธเจ้าไปอวดอ้างในทางไสยศาสตร์ไปอวดอ้างเรื่องเมตตามหานิยมเรื่องสรรพคุณต่างๆ แล้วคนซื้อราคาแพงด้วย คุณซื้อขนมอันเนี้ยที่เขาทำเนี่ย แน่ๆคือคุณได้กินแน่นอนนะ <laughs> อย่างน้อยคุณได้กินแต่คุณซื้อไอ้พระเครื่องเหล่านี้ไอ้ที่บางวัดปลุกเสกหรือไม่ปลุกเสกบ้างแต่เอามาขายแล้วขายแพงกว่าขนมหลายสิบเท่าด้วย แล้วอวดอ้างสรรพคุณน่ะคุณมั่นใจได้ไงว่าคุณจะได้รับสรรพคุณอย่างที่เขาอวดอ้างจริงๆว่ามีแล้วมันจะช่วยให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยนู่นนี่นั่นหรือมีเมตตามหานิยมอย่างนี้อย่างนั้นเชื่อได้ไง
อืม อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อของ เนี่ย มันแรงนะหลวงพี่ประเด็นนี้
แต่มาว่าถ้าสังคมพุทธเป็นสังคมที่เติบโต เป็นสังคมอริยะเรื่องแบบนี้จะเป็นเรื่องธรรมดามาก แต่คุณยอมรับว่าคุณก็ยังไหว้ประหลักขิกกัน ประหลักขิกคุณยังไหว้กันได้เลย
อ่า
ถ้ามันสังคมไทยมันเป็นสังคมที่ มันเป็นแบบพุทธจ๋าเลยมันไม่มีเรื่องงมงายเรื่องนี้อาตมาจะไม่ว่าสักคำเลยนะ
อืม
แต่สภาพสังคมพุทธที่มันเป็นอยู่เนี่ยมันไม่ได้เป็นพุทธเลย คุณยังไหว้เทวรูปไหว้ต้นไม้ประหลาดไหว้สัตว์เดรัจฉานกันอยู่เลย
อืม
แต่แบบนี้คุณออกมาเดือดร้อนนะไหว้ผีเด็กก็ยังไหว้กัน
ค่ะ ค่ะหลวงพี่อันนี้หนู ถามเป็นความรู้ถ้าอย่างสมมุติว่าโยมคนเนี้ยเขาเอาขนมอาลัวรูปพระพุทธ รูปพระพุทธรูปเนี่ยเป็นพระปั๊มอย่างเงี้ยมา ถวาย เราฉันได้
ฉันที่เอามาเลย รอฉันอยู่เนี่ยอยากฉันด้วย <laughs> ฝากไปถึงแม่ค้าที่ขายขนมอาลัวนะว่า ถ้าใครไม่กินก็เอามาให้พระมหาไพวันนะอาตมาจะฉันเอง
เออเราไม่เราถือว่าพวกนี้ไม่ได้มีผลอะไรกับในเรื่องศาสนาของเราอยู่
พระเครื่องไม่ได้มีความหมายเท่ากับว่าเป็นพระพุทธเจ้านะ คุณต้องตีความให้ชัดการปกป้องศาสนาที่แท้จริงซึ่งไม่มีใครปกป้องเลยก็คือปกป้องคำสอนของพระพุทธเจ้า
ค่ะ
ไปเอาพระพุทธเจ้าไป เปลี่ยนคำสอนเปลี่ยนความเชื่อ เป็นเรื่องไสยศาสตร์บ้างเรื่องโหราศาสตร์บ้าง
อืม
ไม่มีใครเดือดร้อนเลยอันนั้นแหละมันคือการลบหลู่ศาสนามันทำให้ศาสนาพุทธหายไปเลยทุกวันนี้เข้าวัดแทบไม่เป็นวัดเลย เป็นศาลเจ้าเป็นอะไรกันไปไหว้กันมีแต่พิธีกรรมทางพราหมณ์ทั้งนั้นเลยบูชาของดำไหว้ราหูอันนี้พุทธตรงไหน และอันนี้หรือเปล่าที่เราควรตระหนักว่าอันนี้แหละมันคือการปรามาสพระพุทธเจ้าทำร้ายพระพุทธเจ้าทำร้ายศาสนา ระหว่างอันนี้กับขนมอันไหนทำร้ายศาสนามากกว่ากัน จะมาอยากฝากให้คนพูดช่วยตั้งคำถามหน่อย
โอเคเดี๋ยวประเด็นนี้